ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เช็คน้ำมันเครื่องครับทอธงเกิดปัญหาอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ
มันรั่วทางไหนหมดวะ
อะไรมันเป็นยังไง
มันรั่วไปทางไหนหมด เฮ้ย
น้ำมันเครื่องไม่มีครับหายหมดเลยครับ
ห้า ลิตรเริ่มรั่วไม่มีติดเลยอ่ะ โอ้ หมดแล้วน้ำมันเกิน
ทอธงเกิดปัญหาใหญ่ครับ วันละ5 ลิตรแล้วครับเนี่ย
ตามให้
ดึงใหม่ดี มันอาจจะยังไม่ลงจาก อันนี้หรือเปล่า
ลงเลยแล้วอ่ะตรงนี้เลย เมื่อ
เฮ้ย แม่จะมันหลิดปรำเลย
ปรับมันปิ้ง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 กันหน่อยตลอดเลย
นี่นะครับน้ำมันเครื่องไม่มีกับอันนี้สักกระนิดเดียวเลยครับ ถ้าทำเครื่องรอบนี้ก็เป็นรอบที่4แล้วครับ
เป็นเครื่องนะ เป็นเครื่องคอมเร็วนะครับเนี่ย
สภาพนี้ต้อง เปลี่ยนเครื่องครับ ทำหลายรอบแล้วครับ
ทำไม่อยู่แล้วครับพี่น้อง
นี่ก็ต้องฉีดน้ำใส่อย่างนี้นะครับ โอ้กินเยอะใช่ไหม เต็มแล้วเต็มแล้ว วิ่งได้อีกประมาณ10 เที่ยวครับ น็อกแน่นอนครับ <laughs>
หน่อย มันเงี้ยจะกิน
ว่าแต่ห้อยตลุ่มเนาะ ให้ปรับเท่าแก่เฮ้ยเท่าโยปริงกรึงมาติน
ถูกครับ
ฝากไปยังเท่าแก่นะครับ เอาธงให้เอาน้ำมันเครื่องมาให้ด้วย เอามาวันละ 7-8 ลิตรครับ
ต้นนาแต่นะ
ฮะ
เดี๋ยวมันนอกต้นนาแต่นะ
บอลอ่ำปุงลือดำอ่ะ
อนุเฟยอ่ะตึมจะเลยนะงอก
เงินเกิดเลย จีโจ้นะ ผมนี่ลุกมาเช็คตั้งแต่ตอนตี 4ครับขยันครับ เมื่อคืนนอนคนเดียวครับนอนอยู่นู่น ต้นไม้นู่นแหละครับ ดูจานชูกันครับ <coughs> ทางด้านปลาเหลาของเราก็ ทำหน้าที่ของเขาครับ ตื่นเช้ามาก็ต้อง หุงข้าว ทำกับข้าวครับ หน้าตาเชฟครับ อันนี้ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ สนอ
โอ้ยโม่เลย
ฮะ งูทับพีปลวก ใช่ไหม เออใช่เลยปมๆเนี่ย เอาแล้วมันขาดไปไหนอีก
โอ้ยมัน
ไปรู้ข้างในดูเลย ตาได้ใช่ไหมเกี่ยวกับ
ครับน้องนนท์ก็กำลัง ทาแว็กอยู่ครับ อินดี้มาจากไหนแต่เช้า เจอโจรแล้วครับ โจรขโมยไข่ครับ โอ้มาได้กินไข่ครั้งหนึ่งนี่งามครับ วันนี้ก็อาจจะสายๆหน่อยนะครับ ตื่นเช้ามายังไม่ส่างขี้ตาครับ แสงตะวันเริ่มออกแล้วนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเช้านะครับ6 โมงนิดๆครับ ตื่นมาก็ไม่ได้ทำอะไรกันหรอกครับ ถ้าไม่ได้เป่ากรองตั้งแต่ตอนเย็นก็ตื่นมาก็ต้องเป่าครับ ต้องเป่าวันต่อวันครับ
ชุ่มคอ
อินดี้เสาหักครับ ก็แบ่งหน้าที่กันนะครับเนี่ย คนหนึ่งล้างจานคนหนึ่งหุงข้าวคนหนึ่งทำกับข้าว
คนหนึ่งคือกล้องเป็นไทย
คนหนึ่งก็ถือกล้องเดินถ่ายครับ
อ๋อ แล้ว
ฮะ นอมในเนี้ยเนาะ ก็คนถือกล้องเดินถ่ายหนักนะจะบอกให้ ต่อตรงว่าไม่ได้กินเป็นแต่เหล้านะจานก็ล้างเป็นนะอาจารย์ ใช่ไหม
ไงวะเฮ้ยมาดูดิ
โอวัลตินนะร้อนนะ นี่ครับโอวัลตินนะครับ แนวถอนตอนเช้า นะครับจานชูก็อยู่นู่นครับ เดินจับไข่อยู่นู่นเลย สงสัยจะเป็นฟงกระดากบ ทุ่มมาค้างทุ่มมาค้าง <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นอนัทเฮลโบรหกล้อซิ่งนะครับขอบคุณมากครับผม
เออยาง ให้คือเยอะ
เลย
เยอะยังเยอะน้อย
เอ๊ะ